พลอยที่ลูกค้าซื้อไปเสริมดวง ลูกค้าท่านนี้สนใจพลอยไพลินสีน้ำเงินที่ผมได้โชว์ในไลฟ์ซึ่งวันนี้เป็นไพลิน 1.06 กะรัตสีสวย ซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมของพลอยเม็ดนี้ครับ แต่ด้วยความมั่นใจลูกค้าเลยขอชมวิดีโอเพิ่ม ผมก็ได้ส่งวิดีโอเพิ่มให้กับลูกค้าครับ ซึ่งลูกค้าก็ถูกใจพลอยเม็ดนี้ ลูกค้าก็ยังแจ้งอีกว่าลูกค้าก็เคยซื้อไพลินนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยเท่าเม็ดนี้ครับ ลูกค้ายังบอกอีกว่าตั้งใจจะเอาพลอยเม็ดนี้ไปใส่เสริมดวง แต่ลูกค้าเองก็ไม่ค่อยได้ใส่แหวนพลอย จึงอยากได้แหวนที่เป็นดีไซน์ใส่ได้ทุกวัน หลังจากที่มีคุยรายละเอียดแล้ว ลูกค้าก็ตัดสินใจรับพลอยเม็ดนี้ แล้วก็เลือกดีไซน์แหวนเป็นแบบนี้ครับ ตัวเรือนจะเป็นเกลียวไขว้กัน ก็ให้อารมณ์พลิ้วไหวและหนักแน่นในเวลาเดียวกันครับ ก่อนที่จะขึ้นตัวเรือนจริง ผมได้ส่งแบบ 3D ให้กับลูกค้าได้ชมก่อน และลูกค้าก็ได้ confirm ให้ขึ้นแบบครับ และนี่ก็คือแหวนของลูกค้าครับสง่างามสุขุม แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความหรูหรา ดีไซน์เรียบๆ และพลอยก็โดดเด่นครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับแหวนแล้ว ลูกค้าก็ส่งภาพมาพร้อมกับแจ้งว่าไพลินสวยถูกใจวิบวับมากเลย โดยลูกค้าใช้กล้องถ่ายจับประกายได้สวยมาก ขอบคุณสำหรับการรีวิวและภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจเลือกร้าน Sparkest Gems นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้พลอยสวยๆพร้อมขึ้นตัวเรือนแบบนี้ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ